ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบิว
หนูชื่อบิวค่ะ
บิว
น้องบิว
บิวตี้
ค่ะ
บิวที่
ตี้
นี่
โหแรงไปไหมพี่
ให้เกียรติเขา
เฮ้ยขอโทษครับน้อง
บิวตี้ มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วอย่าไปแก้มันแย่
โอ้ปิดปากไปแล้วดิ
สวัสดีครับพี่บิวตี้ครับ
หนูชื่อบิวที่ไหนคะพี่หนูไม่ได้ชื่อบิวตี้ค่ะพี่
เอาอะไรครับโอเคครับโอเคครับ อยากให้มันดูสวยงามไง ว่าไงครับ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะคุยกับพี่ต้นเลย
อยู่กับพี่ต้นทำได้ทุกอย่างค่ะ
ครับผมนี่ อยู่ไหนครับเป็นคนที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์ค่ะพี่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
โอ้ไกลนะ
ภาคเหนือ
ครับ
ใกล้ๆเองพี่กรุงเทพเพชรบูรณ์เนี่ย
ใกล้ๆเองกรุงเทพเพชรบูรณ์
ใกล้ๆเอง
ใกล้ๆเองโอเคโอเค
เป็นลามให้
โอ้
ครับ
ยใกล้มากเลยอ่ะ
ถามอะไรพี่ต้นไหม
มีอะไรถามพี่ต้นไหมครับ
พี่ต้นน่ารักจังเลย
ถามถามเขาถามแล้ว
โอ้ยเขินจังเลย เขินจังเลยแต่ว่าหันไปทาง หันกลับมาดีกว่านะครับ
มีอะไรคุยอีกไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
พี่ต้นค่ะ
ครับ
พี่ต้นคะ
ครับ
หนูอยากเชียร์พี่ต้นตั้งแต่อยู่ F4 แล้วค่ะ
ดูพี่ต้นตั้งแต่ AFC
อ๋อค่ะขอบคุณมากครับโหวตไหมครับ
อย่าลืมโหวตเพลงพี่ต้นนะว่าเรามีชาร์ตด้วย
ใช่ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องบิว
น่ารักที่สุดเลยนะพี่
ครับ
โอ้โห
อ่า
ย้ายสายอื่นบ้าง
ลอยละลอยละ
เฮ้ยจับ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 
โอเค โอเคน้องบิวให้สายอื่นก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ สายต่อไปเลยครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ครับผม
ใครเอ่ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
พี่ต่ายจำหนูได้ปะเนี่ย
อันนี้โทรมาคุยพี่ต่าย
น้องขวัญ น้องหมิงหนิง
อ่ะเป็นคำตอบที่
น้องหนิงน้องหนิง
โทรมา
สีข้างนี่เจ็บไหมฮะ
จำหนูได้ปะเนี่ยฮะ
จำได้น้องนิงน้องหนิงน้องมิง
โอเค
อ่ะคุยกับพี่ต้น
เอาแค่นี้ใช่ไหมเข้าใจโทรมาแค่นี้
ไม่เดี๋ยวก่อน
พอแล้วครับ
พี่หนูกะว่าหนูจะนอนแล้วนะ
เอา
ก็มีก็มาบอกพี่ต้นนี่
โอเคครับ อ้าว
มีอะไรจะถามพี่ต้นไหมเร็ว
ดีแล้วครับผม
คือเรากำลังรบกวนน้องเขาอยู่ใช่ไหม
ไม่มีอะไรโทรมาทักทายแต่หนูกะจะบอกอ่ะพรุ่งนี้วันนี้เป็นหวัดต้องตื่นให้ไหวเดี๋ยวไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าอย่างน้อยๆหนูก็ได้คุยกับพี่ต้นอะ
เออ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแหม
นิดนึงนิดนึง
น้องเขาจะมาอัปเดตชีวิตส่วนตัวให้ฟังทุกวัน
โอเคเป็นไงบ้างคะช่วงนี้กับแฟน
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคนะหลับไปเถอะ ครับ
สวัสดีนะคะทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แค่นี้ก็มีความสุข เฮ้ยดีนะเป็นเกี่ยวกับความสุขเล็กๆน้อยๆโทรมาบรรยายสารทุกข์สุขดิบอันนี้เป็นแฟนคลับใช่ไหม อ๋อโอเค
พรุ่งนี้เขาได้ไปโทรไปพูดกับเพื่อนเขาไง
เพื่อนว่าวันนี้ได้มาคุยกับพี่ต่ายแล้ว
อ่า
ตอนด้วยอาสายต่อไปดีกว่า
ครับผม
ฮัลโหล น้องกินโทรศัพท์ กรุบกรุบ
อร่อยปะครับ
ไม่ใช่กระดูกอ่อนครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
มาแล้ว
ใครเอ่ย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
อะไรคะ
ครับน้องปิดตู้เย็นปิดทีวีปิดโทรทัศน์ก่อนฟังแต่โทรศัพท์นะครับ เออฮัลโหลได้ยินไหม
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแต้วค่ะ
น้องแต้วนี่นางเอกช่องสาม
ว้าวจริงเหรอครับ
โอ้โทรมา
เป็นไงบ้างจ๊ะผลงาน
เขาเขินอยู่เขาเขิน
เอาคุยกับพี่ต้นเร็ว
พี่ต้น
ค่ะ
ครับผม อ่ะหมดแล้ว
เมื่อไหร่พี่จะมีผลงานมาอีกอะค่ะ
อ่าก็รอไปก่อนครับเรื่อยๆครับเดี๋ยวพี่ตั้งใจทำแน่นอนฮะ
เพิ่งปล่อยมาเองซิงเกิลนี้
ไม่ปล่อยให้รอนานแน่นอนใช่
ค่ะ
มีอะไรถามอีกไหม
น้องแต้วคนที่ไหนครับเนี่ย
มหาสารคามค่ะ
มหาสารคาม
อันนี้หลายจังหวัดครอบคลุมนะเนี่ย
ทั่วประเทศลาวก็มีประเทศลาวก็ดูเรา
นะฮะ อ๋อเหรอครับอืม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
พี่ต้อคะ
ครับ
ทำงาน เหรอคะ
น้องครับทำไมเสียงกระเสาอย่างเงี้ยครับ
น้องกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เราเขาวิ่งไปหรอนู่นผับหรือเปล่า
แต้วกำลังทำอะไรอยู่ครับฮะ
น้องน่ากลัวนะ
อ้าว ไม่เขาอาจจะไม่ได้ยินเราอยู่ไกลอยู่ไกลหรือเปล่า
เราคิดไปเองใช่ไหม
สัญญาณน้อยสัญญาณน้อย
น้องต้อชื่ออะไรนะ
น้องแต้ว
แต้ว เดี๋ยวแต้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวต้นโอ้
ยังอยู่ไหมจ๊ะ
ต่อเต่าสามต่อ
อะไรนะคะ
น้อง เมายากันยุงหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลน้องต้าครับ โอเคใส่ต่อไป หลุดเลย
แต้วไปแล้วแต้วไป
แซวแล้ว
สวัสดีครับ
นั่นไงวางสายเลย
ใส่หูด้วย ฮัลโหล พี่นัทสุดหล่อเลย
ทานข้าวนะครับ
โอ้ย
พี่นัทสุดหล่ออย่าลืมทานข้าว
ครับผมเดี๋ยวทานครับผม
เป็นห่วงด้วยมีเป็นห่วง
เป็นห่วงด้วย
น้องๆน่ารัก
ครับ
มา
อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้